กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx นะครับ วันนี้เราจะมาดูข่าวเกมใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เกมใหม่หรอก เป็นการเปิดตัวนะครับสำหรับในส่วนของเกม Cabal Mobile นั่นเองนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับมาช่วงชิงบัลลังก์เกมคืนนั่นเองนะครับ หลังจากที่ปิดทำการไปมากกว่า 20 วันนะครับ ก็เกือบเกือบ1เดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ Cabal Mobile นะครับได้ทำการปิดตัวลงไปนะครับ ก็เป็นข่าวให้เพื่อนๆนะครับ ตกใจกันนะครับว่าเกมนี้นะครับปิดทำการแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็มีค่ายเกมค่ายหนึ่งนะครับได้ทำการรับเกมนี้นะครับ แล้วก็นำมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่าจะเป็นค่ายอะไรแล้วก็เข้าไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์กันด้วยละกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับสำหรับหน้าเว็บไซต์ Cabal Infinity Combo นะครับหรือว่า Infinity Combo นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ Cabal Infinity Combo นะครับก็ตอนนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับสำหรับ Pre-Register นะครับตอนนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Pre-Register นะฮะก็อยู่ที่ 9,275 นะครับก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนกันได้นะครับ ยอดสูงสุดอยู่ที่ 500,000 ลงทะเบียนกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาให้ถึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Cabal เวอร์ชัน PC มาแล้ว หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับเพื่อรับไอเทมต่างๆ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์ไปด้วย หลังจากที่กดไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าไลน์สแกน QR code แบบนี้เด้งขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมสแกนแล้วก็ได้รับของไอเทมตอนเปิดได้เลย หลังจากนั้นนะครับเรามาดูกันนะครับก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ มากมาย อย่างเช่นอันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการชวนเพื่อนมาเล่นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Guild Mission นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ Pre-order นะครับแล้วก็ในส่วนอันสุดท้ายจะเป็น Community นั่นเองเข้ากลุ่มอะไรประมาณนี้ อันต่อมานะครับเป็น Daily Check-in นะครับสำหรับในส่วนของ Daily Check-in ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันแรกนะครับเราจะได้รับในส่วนของ HP Potion Level 4 100 ขวดไปเลย ก็มีการแจ้งเอาไว้แล้วนะครับสำหรับรับรางวัลหน้าเว็บไซต์เช็คอินในระบบสมาชิกภายใน 7 วันทำการหลังเปิด OBT นั่นเองนะครับก็จะเป็นการเปิด Open Beta นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะมีนี่เลยนะครับวันที่ 2 ก็จะเป็น Potion SP นะครับแล้วก็การเช็คอินทุกๆ 7 วันนะครับจะได้รับในส่วนของประดับแล้วก็จะมีเวลาด้วยสำหรับในส่วนของเวลาก็จะเป็นเฉพาะ 7 วันเท่านั้นนะครับก็จะหมดไปนะครับสำหรับในส่วนของพวกแหวน Critical Ring บวก3นะครับก็จะเป็นพวกสร้อยประดับต่างๆนะครับก็ระยะเวลาของไอเทมก็ใช้ได้แค่ 7 วันเท่านั้นนะครับแล้วก็ของพวกนี้นะครับเราจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อตอนเปิด OBT เท่านั้น ระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่วันที่ 3 เมษาถึงวันที่ 30 พฤษภาเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าตัวเกมนะครับจะเปิดให้เราเล่นภายในเดือนนี้ หรือเดือนหน้าเดี๋ยวเราต้องมารับชมกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับได้รับของรางวัลรับช่วง OBT เท่านั้นเช็คอินแล้ว 1 วันนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับวันที่ 29 และวันที่ 30 นี่โอ้โหดีมากๆ ได้ในส่วนของ bike card ด้วยนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง นะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 วันเท่านั้นเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่นั่นเองนะครับระยะเวลาสัตว์ขี่นะฮะก็จะอยู่ที่ 30 วัน ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น community ต่างๆนะครับที่ทางบริษัทน้องใหม่นะครับ Combo Interactive นะครับได้ไปหาหรือว่าได้ไปพบปะกับสตรีมเมอร์หรือว่าช่อง YouTube ดังๆนะครับก็สามารถที่จะมาดูกันได้นะครับหรือว่าลองเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับลองพิมพ์เข้าไปดูคำว่า Combo Interactive นะครับหรือว่า Combo Interactive นะครับส่วนต่อมานะครับ Character นะครับนี่เลยบอกได้เลยว่ามีอะไรใหม่ๆมาแน่นอนนะครับอาชีพนั้นก็คือ Dark Mage นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาชีพใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามาในเกม Cabal นั่นเองเดี๋ยวเราต้องมารับชมกันนะครับว่าเปิด OBT แล้วนะครับจะมีอาชีพใหม่มาเลยหรือเปล่าก็หลักๆก็มีอาชีพเดิมนะครับ1เลย Warrior นะครับ2เลย Blader แล้วก็ Wizard รวมไปถึง Force Archer และก็ Force Shielder นะครับแล้วก็จะเป็น Force Blade นะครับแล้วก็จะเป็น Gladiator และอันสุดท้ายก็เป็น Force Gunner นั่นเองนะครับหลักๆแล้วก็มีอาชีพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นอาชีพสุดท้ายกันนะครับสำหรับ Dark Mage นั่นเองแล้วก็หัวข้อต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบต่างๆนะครับก็อย่าลืมเข้ามาลองอ่านกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นเกม Cabal หรือว่ายังไม่ได้สัมผัสกับเกมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับสำหรับด้านล่างเว็บไซต์ของเกม Cabal Infinity Combo นะครับก็นี่เลยนะฮะก็จะเป็น EST เกมเหมือนเดิมแล้วก็ค่ายใหม่ที่รับเข้ามาเปิดนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ Combo นะครับหรือว่า Combo Interactive นั่นเองนะครับอันนี้ก็อย่าลืมนะครับลองมาดูกันได้สำหรับค่ายใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องมารับชมกันว่าจะบริการดีแค่ไหนนะครับแล้วก็ผมบอกให้คร่าวๆแล้วกันนะสำหรับในส่วนของเกม Cabal นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับมันเขียนว่า Cabal Infinity Combo นะครับหรือว่า Combo นั่นเองนะก็เป็นภาคที่ไม่มีวันสิ้นสุดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองดูแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่ายน้องใหม่ค่ายนี้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับนี่เลยนะครับถ้าเกิดใครนะที่ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของโค้ดนะครับชวนเพื่อน30คนสำเร็จนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเราสามารถที่จะเอา QR code นะครับไปให้เพื่อนๆสแกนได้หรือนะครับใช้โค้ดนี้ชวนเพื่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้นะครับใต้ description ก็อย่าลืมกดไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าลิงก์ของผมนะฮะก็ช่วยกันทำภารกิจหน่อยละกันนะครับแล้วก็ได้รับของขวัญด้วยนะครับยอดทั้งหมดก็อยู่ที่30คนนั่นเองนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมเปิดใหม่ล่าสุดนะครับที่ไม่ใช่เกมใหม่นั่นเองนะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว 3D Action MMORPG นะครับที่พัฒนาโดยเจ้าเดิมเลยนะครับ EST Game นะครับก็เปิดให้บริการโดย Combo Interactive นะครับดัดแปลงมาจากเกม Cabal Online นะครับใครที่เคยเล่น Cabal PC ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับหรือว่าใครเคยเล่นเกม Cabal M ก่อนหน้านี้นะครับก็คือภาคเดียวกันนั่นแหละนะครับก็ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง nutserx ไปด้วยละกันแล้วก็มาประกาศข่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะฮะเราจะเจอกันในเกม Cabal ภาคนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม nutserx นะครับต้อง ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ก็ติดต่อไปที่ร้าน Stera Go Pass ได้เลย บอกได้เลยนะครับว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ ไปดูกันเลย
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง s t e r a Go พัท